เก้าเก้าคนก็ซื้ออยู่แล้วแล้วก็บอกว่า
จริง
กลิ่นตัวเนี้ยหอมมากคือ Charming Bright เนาะวันเนี้ยราคาแค่ร้อยเก้าสิบแล้วตัว box set อะ
เนี่ยฉีดใส่เสื้อผ้าหอมเลย
ตัว box box set อะอย่างที่บอกครับว่าราคาดีมากห้าร้อยเก้าสิบสี่บาทซึ่งถูกไปสามร้อยอะสามร้อยนิดๆเลยอะ
box set เถอะ ราคามันดีมากเลยนะ
จริงๆคือคือวันเนี้ยน้ำน้ำหอมปุยนุ่นอะ
ถูก ซื้อไปฉีดดับกลิ่นห้องก็ได้อะ มันถูกอ่ะ
ฉีดใส่เสื้อผ้าเวลา
อืม
อย่าง
ซื้อใหม่แล้วไม่ได้ซัก
ขอแก้วนู้นอ่ะ
อย่างที่บอกอะว่ามันเป็น
ชมพู
ไม่ใช่แค่น้ำหอมแต่ว่ามันใส่ส่วนผสมที่บำรุงผิวด้วย
อ๋
ใช่
แล้วฉีดไปบนผิวได้เลย
อ
อืม
ฉีดไปบนผิวได้เลยใช่
เลยเหรอ
คิวตั้งแต่พี่ขายมาเป็นปีอะวันเนี้ย
แต่วันนี้ราคาดี
โคตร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 อะต้องบอกแบบเนี้ย
เป็นราคาที่ดีที่สุด
ถูกเนาะ
โคตรโคตรโคตรอะ
จริงๆคือเราไม่เคยขายราคานี้
ใครเอาน้ำให้พี่พีกินอ่ะ
ไม่ใช่มาชงเวฟแบบนี้
จริง
มันไม่มีน้ำเย็น
เอามาชงอันนี้
อยากกินน้ำแต่ว่าไม่มี
หญิงเหรอ
มันไม่มีน้ำ
ใช่
น้ำ
เย็น เริ่มเย็นนะเดี๋ยวไปดูให้ก่อน
หยิบไหม
ถ้าจะเริ่มเย็นแล้ว
ทุกคนทุกคนอยาก
ใครเอาน้ำให้พี่พีกินใจร้ายเกิน
หญิงเหรอ
พีไม่เป็นไรนะคะ
หญิงค่ะคุณพีท
แย่มากเลย
ค่ะ
พี่พีขาเนี่ยบอกว่าเราขึ้นตั้งแต่บ่ายโมงแล้วเราจะเลิกเร็วมันไม่อยู่จริงใช่ไหมคะ
เราเราเล่นหลายหลายอย่างค่ะ
หมายถึงอะไรนะ
ไม่เราเราวิ่งไปวิ่งมาไง
เอาแล้วมันไม่เห็นภาพอะของกินในห้องครัวมันก็ต้องให้เห็นภาพไง
ทุกคนร้อยเก้าสิบบาทนะแบบที่บอกน้ำหอมปุยนุ่น คือ จริงๆอะครับนานๆทีเขาจะมาลดนะนี่มันเป็น end year sale แล้วอย่างที่บอกว่าใครจะเอาตัวที่เป็น box set กดได้เลยนะเดี๋ยวเราจะไปอย่างอื่นแล้วแต่ว่าอย่างวันนี้ร้อยเก้าสิบบาทจริงจากสองร้อยเก้าสิบเก้าซึ่งเขาลดไปเลย ร้อยกว่าบาทนะจริงๆครับ
ต้องกินได้หายไปไหน
กลิ่น
Sale of the Year
นี่เลย
ใช่
นี่เลย Charming Bright เลย
Sale of the year
ถ้าใคร
ชามิง
ถ้าใครอยากจะลองสักกลิ่นหนึ่ง Charming Bright ครับ
ไม่แต่ว่าเอาจริงๆนะว่าซื้อไปเลยสี่กลิ่นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะปีใหม่แล้วเผื่อเอาไปฝากใครที่แบบ แถวบ้านอะไรอย่างนี้หรือว่ากลับบ้านหรือว่าพกไปเที่ยวกลัวเพื่อนฉีดน้ำหอมเราเปลืองอะไรอย่างเงี้ยเราเอาตัวนี้ไปใช้ให้มันจบ
เนี่ยค่ะคุณพี เย็นได้ ฮะเย็นเหรอ
มันมีอะไรพอดี
ก็อย่างที่บอกครับว่า
ดูแล้วอ๋อ เดี๋ยวนะพี่เติมก่อนนี้ให้
แนะนำนะ box set เอาไปเลยแล้วเดี๋ยวเราจะไป product อื่นแล้ว
หนูเชียวสี่กลิ่น ห้าเก้าสี่หารสี่
ร้อยสี่สิบแปด
ร้อยสี่สิบแปดบาทต่อขวดขวดหนึ่งเยอะมากนะก็จะใช้หมดนะแม่ขวดหนึ่งเจ็ดสิบเก้ามิลลิลิตรอ่ะ
เยอะ เห็นยายบุ๋มใช้เป็นชาติอะ
เจ็ดสิบเก้ามิลลิลิตรใช้นานมากนะฉีดฉ่ำๆฉีดถม
แล้วชีฉีดผมนะ ฉีดต้มท่วมยังหมดช้าเลยอะ
ฉีด ฉีดผมหอมมากจะบอก
จริงๆใส่ให้หนูเลยดิ
อ่ะค่ะคุณพีท
ไม่พี่ปูพี่ปูมีทริคอีกอย่างหนึ่งด้วย
ขอบคุณครับ
ฉีดผมได้ไหม
ได้ดิ
ว่าได้ใช่ไหมฉีดผมน่าจะหอมเลยอะ
ได้หอมด้วย
ไม่แล้วพี่ปูจะบอกว่าบางบ้านที่ชอบมีดอกไม้ปลอมเราเอาไปฉีดดอกไม้ปลอมได้
ฉีดผมหอมด้วย
อ๋
เลยจ้ะ
เซ็กซี่อ่ะอืม
มันก็จะทำให้เก็บความหอมในห้องน้ำ
อเอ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 อ
ทำไมพี่พีเซ็กซี่อ่ะ
ในห้องนอนอะไรได้
แต่แต่อย่างที่บอกนะว่าผู้ชายกลิ่นนัวเลยนะครับ
ใส่แล้ว ใส่ให้คุณพีทไปแล้ว
ไหนขอดู
มาก ตอนนี้ที่บ้านก็ใช้แต่คูมาแล้วอันนี้คือ
อ๋อใช่สิล่าสุด
ใช้จริง
นี่เดี๋ยวที่หนูเล่าให้ฟังก็ตอนนี้นี่ โอเพชรไม่ได้ฟังผม
ครับ ฟัง
ล่าสุดนาง ฮึ คูมาแบบหิ้วเขาเขากำลังว่าว่าเราใช้ทิชชู่เปลือง เปล่าวะ แบบเนี้ยอยู่ในห้องน้ำแต่ก่อนเขาจะมีแค่เล็กๆนะน้อยๆแล้วก็แขวนอยู่สูงๆเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานตอนนี้เขามีอย่างนี้นะแขวนนะแล้วเป็นที่แขวนแบบคูม้าที่เขาให้มาเลย
อ่า
บ้านพี่พีบ้านพี่พีสั่งด้วยเหรอคะ
ติดอยู่ตรงนี้
อ่ะ ผมใช้คูมะ
คือหนูก็ไม่ได้ใช้เปลืองนะ
คืนมาแต่งให้ปู
ไม่ตอนแต่ก่อนต้องบอกว่าเป็นผู้ชายอ่ะผมใช้ทิชชู่น้อยมากนึกออกใช่ไหม
เซรั่มอันนู้นรสอ่ะ
แต่ว่าพอพอผมมาอยู่ด้วยก็อ้าวทิชชู่หมดแล้วเหรอทิชชู่
ดีใช่
โทษนะคะบุ๋มย้ายบ้านไปอ่ะบุ๋มพกทิชชู่ส่วนตัวไปด้วยนะรู้ยัง
หมดแล้วเหรอ ไม่พี่ก็เลยจะเตรียมทิชชู่ให้บุ๋มไงแล้วก็เลยเลือกทิชชู่คูมะด้วย
ตัวเล็กไปไหนแล้ว
คือพูดเหมือนบุ๋มแบบใช้ทิชชู่บ้านเขาเปลืองมากบุ๋มพกทิชชู่ไปจากบ้านนะถามจุ๋มได้จุ๋มตอนบุ๋มขนของย้ายบ้านไปบุ๋มพกทิชชู่ไปเองด้วยปะ
ได้แล้ว จริงต้องหา หืม เอาไปค่ะ
เออ
มันเป็นลังอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ไม่แต่ผมซื้อทิชชู่มาให้เต็มบ้านเลยเห็นไหมตอนเนี้ยทิชชู่
<laughs> ตอนนี้ล้นอยู่ในตู้อยู่ตอนนี้
ใช่เพราะว่าซื้อซื้อมาให้ใช้กันได้ทุกคนไง
หนึ่งลังมีสี่มีสี่หิ้วค่ะ
ใช่มีสี่หิ้วครับ
หิ้วหนึ่งคือแบบนี้
แล้วหนึ่งหิ้วคือพันสามร้อยแผ่นเนาะดึงได้สามร้อยยี่สิบห้าดึงซึ่งยี่ห้ออื่นส่วนใหญ่อะอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยจำนวนดึงเยอะแล้วตกห่อละสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ร้อยหกสิบบาทแล้วได้ไปสี่อันอันเนี้ยเป็นอะไรที่ยังไงก็ได้ใช้แล้วเดี๋ยวนี้ทุกคนใช้ทิชชู่ในห้องน้ำหมดแล้วเพราะทิชชู่เป็นม้วนๆอ่ะมันต้องใช้สองมือดึงนะก็คือพอม้วนเสร็จแล้วก็ต้องเอาอีกมือหนึ่งดึงให้
เลข
ถูกค่ะ
มันฉีกแล้วเวลาล้างห้องน้ำมัน
อันนี้ง่ายๆเลย
เอาไปไปไว้ที่อื่นเหรอ
เปียกอ่ะ ใช้ไม่ได้มันต้อง
ที่อื่น
ใช่
เคลี้ยงทิ้งอ่ะอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่
สะดวกมากเลย
สะดวกมากแล้วก็
แล้วก็เครื่องเปียกน้ำเนาะ
ไม่ต้องเติมบ่อย
เห็นใช้ในห้องน้ำพี่บุ๋มแล้วแบบ
แมวเด็ก
แล้วรู้สึกว่าทิชชู่มันสะอาดเพราะมันอยู่ในซองไง
จริง
ก็อันเนี้ยร้อยหกสิบบาทซื้อได้อันเนี้ยได้ใช้แน่นอน
เช็ดหน้าได้ไหม เช็ดหน้าอีกแบบหนึ่งดีกว่าไหมคะ
เป็นไรอ่ะหิวไหม
เช็ดหน้าอีกแบบนึงแต่อันเนี้ยจริงๆมันก็เป็น
แต่ก็คงได้เนาะ
กินแมวเลียได้ยัง
ทิชชู่ไม่ใช่ทิชชู่รีไซเคิลเนาะเป็นทิชชู่สะอาด
ไม่เอาหนูไม่กิน
ใช้ใช้ยังไงก็ได้ครับจริงๆแต่ว่า
ถ้าเช็ดหน้า
อย่าง
เช็ด
ต้องแบบ
ที่บอกว่า
หน้าได้ไหม
เช็ดหน้าอีกแบบ
ใช้ในห้องครัวใช้ใน
หนูใช้ในห้องน้ำอ่ะ
นี่แบบนี้ดีกว่าเช็ดหน้า
แต่หนูไม่ได้ใช้เช็ดหน้าถ้าเช็ดหน้าใช้อีกแบบนึง
ใช้
อย่างเงี้ยไม่ได้เหมาะใช้แบบ เช็ดหน้า
คือคือเอาไว้ใช้เช็ดในชีวิตประจำวันแต่เช็ดหน้าใช้ทิชชู่ที่แพงขึ้นอีกนิด
นี่เลยหิ้วนี้ก็ราคาดีฮะ
หนึ่งลังมีกี่ห่อคะ หนึ่งลังมีกี่ห่อคะ
หนึ่งลังมีสี่
สี่
สี่ปะ
ห่อห่อละพัน
สี่หิ้ว
พันสามร้อย
เขาเรียกหิ้วพี่พีค่ะ
อ่าหนึ่งลังมีสี่หิ้วพันละสาม
สี่หิ้ว
พันสามร้อย แผ่น
นี่พี่พีทนี่ดู สามชั้นของเขาดูดิเป็นสามชั้นหนาแบบนี้ ดีมาก
เอาจริงว่า
ได้ทั้งหมดสองหิ้วท่านี้ได้ทั้งหมดสองหิ้ว
อันนี้คือถูกนะ
อันเนี้ย
ร้อยสี่สิบบาทได้ทั้งหมดสองหิ้ว
ใหม่ ใหม่แล้วหน้าแล้วดีมากพี่พี
อุ้ย อันนี้ราคาดีมากคือเมื่อกี้ทุกคนถามว่า
เจ็ดสิบบาท
ทิชชู่พรีเมียมอ่ะ
เจ็ดสิบไม่ใช่
ที่มาเพื่อเช็ดหน้าคือไหนคืออันนี้ครับเนื้อคนละแบบ อันนี้เป็นเนื้อพรีเมียมของเขา
แพ็คละยี่สิบสามบาท
จะบอกว่าตัวเนี้ย เป็น premium soft นะครับหนึ่งห่อร้อยห้าสิบแผ่นราคาเนี่ยที่เห็นเนี่ยจะได้ไปทั้งหมดสองอันอย่างนี้นะ ซึ่ง หนึ่งอันมีสามห่อใหญ่นะห่อละร้อยห้าสิบแผ่น สองอันเนี่ยเท่ากับได้ไปหกหกห่อนะหกห่อในราคาร้อยสี่สิบบาทตก อันละยี่สิบนิดๆนะยี่สิบนิดๆเท่านั้น อันนี้คุ้มมากจริงๆครับ อันนี้กดได้แล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ คุ้มมาทำมาดีอีกแล้วอะ แต่ก่อนเขาทำมาเป็นกล่องกระดาษไงรอบนี้เขาทำมาเป็นตัวเป็นตัวหิ้วแบบนี้แหละ อันนี้ร้อยสี่สิบบาทนะครับร้อยสี่สิบบาท ก็อันเนี้ยเป็นอะไรที่ได้ใช้ถ้าใครจะเอาทิชชู่เช็ดหน้าซับหน้าเนาะอันนี้เลย อันนี้เลย จริงๆครับ อะไรหรอ
ไม่ใช่บอกว่า สีสวย โอ้
สอง
เฮ้ยกลิ่นนัวพี่พีดีมากเลยอ่ะไอ้แก่ง
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็มาดมสิคะ
อยากรถทัวร์ลงหน้าบ้านอีกคนใช่ไหม
ตามให้เจอจำตามหน้าบ้านให้เจอ
พี่พีหาปกติอะที่เราขายมาส่วนใหญ่มันเป็นร้อยแผ่นเพิ่งมีเห็นอันเนี้ยที่ร้อยห้าสิบแผ่นอะพี่พี
ใช่ปกติไซส์อะร้อยแผ่นร้อย
ใช่เขาจัดมาแบบเต็มอะ
แล้วมันเป็นทิชชู่เอาไว้เช็ดหน้าโดยเฉพาะนะครับมันเป็นทิชชู่ละเอียดนะ
พี่หน้าผมมัน
วันนี้บุกเขาครัวจนมันไปหมด
หน้าผากด้วย
เก่งแล้วอ่ะไม่ได้เช็ดไงเช็ดตาม
เออ
โอ้โห เช็ดปากหนูไปทำไมเอ่ย
เช็ดต่อเช็ดหน้าผากต่อ
น้องไปไหนน้อง เห็นไม่จับน้องไว้ล่ะเห็นจับน้องไว้น้องไปนะ
นี่นะครับอันเนี้ยคุ้มมากกดได้นะ คือราคาดีมากด้วย หกห่อเนี่ย ร้อยสี่สิบบาทได้สอง
เออดูผิวผู้ดีเลยอ่ะ
ไหนชูเทียบสองข้างให้ดูหน่อยขอร้องเฮ้ย
มีชนชั้นวรรณะเลยอ่ะ
ใช้ใช้ตัวนั้น
สองวันนะในหนึ่งคน
กับสีแดงอ่ะ
อะไรนะ
ผสมกัน
เฮ้ยพี่เก่งแล้วมันแข่งชนเลยป่ะ
แต่พื้นฐานที่ผิวดีอยู่แล้วด้วยแหละ
ผิวพี่เก่งพื้นฐานดีมาก มีมีผิวเป็นซับ
หาตัวนี้
เรามาดีตั้งแต่เกิด อุ้ยแต่ดีจริงนะไม่ไม่แบบไม่เหนอะไม่
เนื้อความนุ่มของเขาคือมันถูกต้อง คือไอ้กระปุกเนี้ยร้อยยี่สิบหกบาทพี่ลองซื้อไปสักกระปุกนึง
ฮะ
ลองซื้อ
เอาร้อยยี่สิบหกหรอ
วันนี้ราคา
แพ็กเกจจิ้งดูแบบสามสี่ร้อยอ่ะ
คือจะบอกว่า อันอันนี้ไม่ได้เนี่ยนะ
โชว์สองข้างให้ดูหน่อย
เพราะว่าปกติอะ
เทียบให้ดู
ปกติอะใช้แล้วมันจะเป็นแบบ ถ้าเป็นโลชั่นมันจะลอย
รู้สึกว่าข้างนี้
ซึม
เฮ้ยกระจ่างทำไมอ่ะ
ไม่รู้
อ่ะดูดิ
ใช้อันนี้กับอันนี้
เพราะอะไรอ่ะ
ดีมาก
ถ้าสีแดง
เออจริงด้วย
ไม่สีขาวอันเนี้ยข้างนี้ดูกระจ่าง
แค่เดียวเหรอคะพี่
เอาทำไมอ่ะ
ไม่ ได้แล้ว
ไหนมันกดยังอ่ะ
อันไหนอันไหนเหล่าหัวกัน
อันบน
เออ
อันนี้
เพราะอะไรอ่ะ
เออมัน
อุ้ยมันดีอ่ะ
จุ๊บแล้ว
ฉันดิ
ใครเตรียมถุง
ฉันพูดเลยว่านี้ดีมากฉันกดไปสามกระปุกวันนี้
แล้วมันซึม
คือกระดาษทิชชู่เปียกเนี่ย
พี่ซื้ออะไรอะคะ
เป็นกลิ่นแป้งเด็กเหรอคะ
สาหร่าย
มีสองกลิ่นค่ะ
พี่ซื้อสาหร่าย
อันนี้
บุ๋มซื้อไปสิบห่อ
บุ๋ม Face อันนี้กลิ่นแป้งเด็ก
Blooming Face หอมมาก
ใช่
แต่ว่าไม่ระคายเคืองนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยช่วยเรื่องให้ผิวแบบนุ่มด้วย เพราะว่าเขามีตัวของว่านหางจระเข้ผสมอยู่ แต่ว่าจะเป็นกลิ่นใหม่ของเขา ส่วนอันนี้จะเป็นกลิ่นแบบปกติของเขาเลยแต่อันนี้หอมชอบ
แป้งเด็ก อันนี้แป้งเด็ก อันนี้ Blooming Face
หุยดีมากอะใครเอากด
โอเค กดได้เลยครับกดได้เลยอ่ะไม่ต่อ
ไปต่อค่ะ เฟซิส
จริงใครจะลองโค้งสุดท้ายแล้วนะเพราะครั้งหน้าไม่น่าจะได้ราคานี้
Oh my god
เออถ้าตอนโปรร้อยหกเก้าเท่าพวกแบบกลุ่ม
ใช่
กลุ่มหลักอะแต่ว่าถ้าเป็นราคาปกติคือร้อยเก้าเก้าคู่กัน นี่เก้าหกบาทพี่พี่จุก
อุ๊ย
มีขวดละ
อุ๊ยอะไรหอมมาก
สามขวดแล้วไม่มีปลายทาง
ชมพูสำหรับผม มีน้ำหนักเนาะเพื่อสูตร
เอาไปเล่นไป
ผมตรงมีน้ำหนัก
นัวเวอร์
ผมมีน้ำหนัก สีส้มผมเสียเลือกสูตรตามสภาพผมดีกว่าครับ แต่กลิ่นนะถามว่าไหนหอมอันนี้หอม
แต่หนูชอบ
ที่มีความไปแล้ว ไปลอง
เออเขาไม่มีสูตร ผมร่วงนะสิครับ แต่ว่าเขามีสูตรรังแคเนาะต้องไปซื้อตะกร้าเดี่ยวแต่ว่า
ผมร่วงมีนี่ไง
ตัวไหนคะ
นารินอ่ะ
อ๋อ อันนี้
ชมพูก็มีใช่ไหม
คือสีสีชมพูใช่ไหม
ใช่
สีชมพูช่วยเรื่องผมขาดหลุดร่วงด้วยนะครับผมมีน้ำหนักผมไม่ชี้ฟูผมนุ่มสวยและขาดหลุดร่วงสีชมพูนะครับ
โอ้ตะกร้าฮอตมาก
ใช่ฮอตมากราคามันแบบ ราคา ราคาเหมือนแจกอะเอาจริง
จริงๆแต่ราคาเหมือนแบบ ใช้เถอะเหมือนได้ขวดทดลองไซส์เนี้ยราคาแต่คุณได้ไซส์ใหญ่
จริงๆราคาตลกสี่สิบแปดบาทต่อขวดอะ
จริงๆ
ก็อย่างที่บอกนะเก็บไอ้นี่ได้นะครับ เก็บกดสั่งจ่ายตังค์ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะไปแล้วแต่ก่อนไปเดี๋ยวขึ้นตามสัญญาไม่หูฟังก็เกม
อะไรหมดแล้วเหรอ นี่เลยของใหม่วันนี้
ได้เหรอ
หอมมาก
โอเค วันนี้ไม่มีวิตามินใส่ผมของ ไอ โอ ยู รอก่อนนะ มาต่อ เราจะเอาอะไรต่อครับพี่ปู อ๋อสกินทิฟิก คิวมาช่วยเป็นนางแบบหน่อยสิ
มาครบโกดัง
ฮะ